เรียกนกมาเหรอ นกน่ารักเนาะ นกน่ารักมาก <laughs> โอ้ทำความสะอาดอยู่ค่ะ พี่ๆจ้างแม่บ้านคนนี้ได้นะ พี่ๆจ้างแม่บ้านคนนี้ได้เลยนะคะ แม่บ้านคนนี้ค่าตัวไม่แพงค่ะ ค่าแรงก็เป็นนมแล้วกันเนาะ เอ้ย นี่ไง แสนดี <laughs> ค่าตัวไม่แพง ขอเป็นนม ขอเป็นกล้วย เป็นส้ม ขอเป็นเอ่อ ตับ โอ้โห เช็ดเช็ดเช็ด อะไรที่สกปรกเช็ดนะ อะไรที่สกปรกแสนดีเช็ดเลยนะ แล้วเกิดแสนดีมาเช็ดหน้าค่ะ อะไรที่ <laughs> อะไรที่แสนดีคิดว่าสกปรกแสนดีเช็ดเลย ใช่ เช็ดให้หมดเลย ใช่ อืม สกปรกเช็ดให้สะอาด เช็ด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  โหแม่บ้านคนนี้ขยันมากเลย เช็ดเช็ดว่าแล้วว่าแล้วที่รัก
อะไรสกปรกปากสกปรก ปากสกปรกใช่ไหมเห็นไหม
เขาว่าแล้ว โอเคหน้าไหม หน้าแม่อู้ยหน้าแม่สกปรกแย่เลยเหรออือหืออือหือ อืมแล้วยังไงเมื่อกี้อันนี้อันนี้เช็ดอะไรไปบ้างฮะ อันนี้เช็ดอะไรไปบ้าง อันนี้ แสนดี โอ้อีกแล้วเหรออืมโอ้ปากไม่สกปรก อืมแย่แล้วโอ้ยเจ็บ จิกเข้าไปในโอ้เจ็บโอ้โห โอ้ยเจ็บ จบ อืมสะอาดยัง สะอาดไหมคะ สะอาดหรือยังคะ โอ้ แล้วยังไงนะ เช็ดให้สะอาด เปียกไปหมดเลย แสนดีแกล้งแม่ อืมแม่สกปรก อืม ถูถูถู ถูให้สะอาด แห่มาเป็นกองทัพอัลวะเรารับประกันยี่ห้อ ขัด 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 ถู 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 ขัด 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 ถู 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 สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย สวัสดียิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย แม่ขยัน <laughs> นั่นน่ะสิค่ะ ขยับหัวไม่ได้แสนดีทับใช่แสนดีทับโอ้ยทับผมแม่อยู่ โดเรมีโดเรมีซอนลาลูกคอเวลาสวัสดีครับอีซ่าสวัสดีครับ อีซ่าสอนภาษาอะไร ภาษาเซอร์เบียเลยเหรอ โหแม่พูดไม่เป็นเลย โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าพึ่งนี้ก็แล้วกัน โด โด โดเรมีฟาโซลาที โดเรมีฟาโซลาทีโด เอ้ย
This air compressor consists of an electric
ตื้อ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 มา
air into a storage tank. The compressed air can be released at chosen pressure when required.
เรารับ สาวน้อยแสนดี
How works an air compressor?
แสนดีค่ะ
What are the criteria for selecting a proper air compressor?
เดี๋ยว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 พี่ก้องก่อน อืม อืม
Normally, the compressors used in the field of automation and workshops are the so-called positive displacement compressors.
อืมอ๋อ เช็ด
Here, pressure is excited when air is drawn in a chamber and the volume of this chamber is reduced.
โอ้ ขยันมากเลยค่ะ
In this video, used within the cylindrical housing. The inlet valve, also called suction valve, allows atmospheric air to enter the cylinder. This is done during a suction stroke of the cylinder. The outlet or discharge valve opens at high pressure during the compression strike.
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
Air heats up when it is compressed.
สวัสดีพี่จำ พี่จุ๋ม
This is a problem of each compressor.
พี่จำ
The result is not only a less efficient compression cycle,
สวัสดีค่ะ
but also to a real danger of explosion if any inflammatory substances, such as oil or lubricant, get contact with the overheated air and piston.
น้อง ใส่ถ่านกี่ก้อนน้องขยันมาก
Therefore, the compression of a single-stage compressor is limited to an output pressure of about ten bars,
ขยัน ขยันเช็ด หน้าเหมือนคุณพ่อ
or you achieve pressures over twenty bars,
<laughs> นี่เพิ่งตื่นนะหัว ฟูมากเลย
two hundred ninety P S I.
Multi-stage compressors with high power also can use water cooling to avoid overheating.
อืม
Piston,
แสน ดีสิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
and thus can be kept free of oil.
เดือนหน้าก็หนึ่งขวบ
The weak point of a diaphragm compressor in general does create
ค่ะ น้องเป็นสาวไซส์มินิค่ะ เป็นสาวตัวเล็ก
typical application are, for example,
ร่างเล็ก น้ำหนัก ก็กำลังจะเจ็ดโลแล้ว
wastewater treatment,
ค่ะ
fish breeding aeration, dust collection, vacuum packing, and so on.
สดราโวสดราโวสวัสดีค่ะสดราโวอ่าสดราโวสวัสดีค่ะ เริ่มพูดหรือยังก็เริ่มที่จะออกเสียงมากขึ้นค่ะ แบบนี้ก็ไซส์มินิใช่เพราะว่าเป็นที่พันธุกรรมแหละ โครงร่างคุณพ่อคุณแม่ ก็
Rotary screw compressor.
เล็กใช่ไหมคะ
The space in which the air is trapped.
ทานข้าวเก่งชอบกินข้าวกับไข่ค่ะชอบกินข้าวกับไข่มากๆแต่ว่าก็มีผักมีอะไรด้วย ปู่ไม่มาแล้วคุณปู่เจอไปเมื่อเช้าแล้วเก้าเดือนเจ็ดโลอ่าก็ดีคือแค่ให้เขาสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงก็โอเคแล้ว ตัวเล็กก็เป็นที่โครงสร้างแล้วแหละแบบพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เกิดมาแสนดียังไม่เคยเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยนะ ปกติดีมากแข็งแรง แต่แค่ตัวเล็กเป็นสาวไซส์เล็ก อืม ใช่ใช่เขากินเก่งนะแสนดีกินเก่งค่ะ แต่ว่านมนมก็กินใน limit ของเขาแต่ว่าพวกข้าวพวกอะไรเขาชอบกินแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะแบบอยากกินตามคนโตอะไรอย่างนี้ อยากเห็นน้องมาจุก น้องเพิ่งตื่น สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ฟิล์มสวัสดีพี่อะไรนะ พี่ก้อยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะเอ้า หืม น้องเก่งมากเล่นคนเดียว <laughs> ชอบเช็ด หืม หืม ผมหนามากเลยขอบคุณค่ะแซนดี้ แซนดี้ลากไหมคะ มีน้องอีกคนเหรอแซนดี้ขา เฮ้ ยิ้มหวานหน่อย กำลังยุ่งอยู่แซนดี้กำลังยุ่งอยู่ค่ะ ตามูตามีจังเลยฮะ สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่แล้วนะเทีย
ไม่รู้
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
อืม คิ้วสวยแสนดีขา แสนดีกินน้ำไหม มีน้องอีกคน โน้ อืม <laughs> เลิกกลัวทะเลยังยังไม่รู้เลยนะคะ อาจจะตกใจแหละ อาจจะตกใจแต่คงไม่กลัวหรอกเนาะ ไม่ได้กลัวหรอกแค่ตกใจเฉยๆไปทะเลอีกไหม บางมุมแอบคล้ายคุณยาย คล้ายคุณบังอ่อน